สวัสดีค่ะ สวัสดีวันฝนตกค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะคะ ที่ปากเกร็ดวิลเลจค่ะ ฝนกำลังตกอยู่นะคะ ที่ไหนฝนตกกันบ้างเอ่ย ที่นี่ฝนตกแล้วนะคะ ปากเกร็ดวิลเลจค่ะ ที่ไหนฝนตกกันบ้างเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า น้องปู ฝนตกจ้า ฝนตกนะ ปากเกร็ดฝนตกค่ะ นะพอดีอ่านไลน์ลูกค้าสั่งข้าวค่ะ นะคะ ช่วงฝนตกค่ะ ตอนกลางวันนะคะ ลูกค้าก็ หิวข้าว <laughs> นะคะ เนี่ย ฝนตกค่ะ แต่ยังไม่แรงนะ ฝนยังไม่แรงค่ะ ฝนตกไม่แรงนะคะ ยังไม่มีลูกค้ามาค่ะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ที่ไหนฝนตกกันบ้างเอ่ย ที่ไหนฝนตกกันบ้างคะ ณ จุดนี้คือปากเกร็ดวิลเลจนะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตกแต่ไม่แรงมากนะคะ ฝนตก ที่นี่ฝนตกแรงมากเลยค่ะ ที่นี่ตกไม่แรงนะคะ ฝนตกไม่แรงค่ะ ที่นี่ฝนตกเบามากยังไม่แรงนะคะเนี่ย ฝนตก นะคะ ช่วงฝนตกค่ะ มาไลฟ์ช่วงฝนตกค่ะ <laughs> มาไลฟ์ตอนฝนตกที่ไหนล่ะคะ ฟ้าใส ฟ้าใสที่นนทบุรีค่ะ ฝนตกที่นนทบุรีนะคะ ปากเกร็ดค่ะ ที่ปากเกร็ดค่ะ ที่ไหนฝนตกกันบ้างเอ่ย บอกกันได้นะ บอกได้บอกได้ ที่นี่ฝนตกจ้า พาคุกกี้มาแข่งฟุตบอลศรีนครินทร์ตกแรงมากค่ะ อ๋อศรีนครินทร์ฝนตกแรงนะคะ ที่นี่ตกไม่แรงค่ะ แต่ฟ้ามืดมาเลยนะคะ ตอนแรกฟ้ามืดมาเลย ฟ้ามืดมาเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เบาแล้วค่ะ แต่บ้านหนูไม่ตกค่ะ ก็เย็นสบายหน่อยนึงค่ะ ฝนตกนะคะ ฝนตกก็ทำให้เราเย็นขึ้นมาหน่อยค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่าวันนี้อากาศจะร้อนนะคะ อากาศร้อนค่ะ มันทำแบบอึมครึมมาก่อนเลย แล้วก็ตกนิดหน่อยเองตอนนี้ นี่ค่ะ มาดูช่วงตรงนี้เนาะ นี่คือข้างบ้านพี่แสงนะคะ ข้างๆบ้านพี่แสงค่ะ นี่ค่ะ บ้านพี่น้ำท่วมไหมคะ ไม่ท่วมเลยค่ะ ที่นี่ไม่ท่วมนะคะ นนทบุรีไม่ท่วมค่ะ ฝนกำลังตกค่ะ ต้นไม้ได้ฝนค่ะทุกคนค่ะ ต้นไม้ได้ฝนค่ะ สดชื่นเลยนะคะ ต้นไม้ ต้นไม้ได้ฝนค่ะ ช่วงนี้ต้นไม้ได้ฝน แต่ฝนตกไม่แรง ฝนตกไม่แรงเลย แล้วตกไหมครับ ตกเยอะไหมครับ บ้านผมนะ ตกท่วมเลยครับ ผมอยู่ได้แล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับ สวัสดีค่ะแม่ แม่ทองใบ สวัสดีค่ะ ฝนตกค่ะที่ปากเกร็ดนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ ฝนตกค่ะ มาขึ้นไลฟ์ตอนฝนตกค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์เท่าไหร่นะคะ ก็ขึ้น เห็นไหมคะว่าต้นไม้สดชื่นค่ะ พอได้ฝนแล้วต้นไม้สดชื่นเลยค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกค้า221ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนตกไม่แรงค่ะ ฝนตกไม่แรงนะคะ ทำให้เย็นขึ้นมานิดนึงค่ะ ช่วงเช้าอากาศไม่ค่อยเย็นเลยนะคะ อบอ้าวมาก เพราะว่าฝนจะตกค่ะ ฝนจะตก ตกไม่แรง ตกไม่แรง ให้เราได้เย็นบ้างนะคะ ไม่เยอะค่ะ ฝนที่บ้านพี่แสงไม่เยอะนะคะ ผมชื่ออาร์ม อ๋อ สวัสดีค่ะน้องอาร์ม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ น้องอาร์ม ที่นี่ฝนตกค่ะ ฝนตกนะคะ ฝนตกนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ทำให้สดชื่นค่ะ สดชื่นสดชื่นค่ะ ฝนตกนิดหน่อยนิดหน่อยเองนะคะ ที่ไหนฝนตกกันบ้างเอ่ย ฝนตก พี่ชื่ออะไรคะ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อพี่แสงนะคะ พี่ชื่อพี่แสงค่ะ ตามโปรไฟล์เลยค่ะ แสงแสงสาวโคราชนะคะ ช่องพี่แสงแสงสาวโคราชค่ะ ดูชอบมากเลยแบบต้นไม้ได้น้ำฝนนะคะ ต้นไม้ได้น้ำฝนก็จะสดชื่นค่ะ อันนี้ก็คือซอยของพี่แสงที่อยู่นะคะ ที่ขายของค่ะ อันนี้ต้นไม้ที่พี่แสงปลูกไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ แสงจันทร์ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณแสงจันทร์นี่ค่ะ ต้นไม้ที่ปลูกได้ฝนแล้วก็สดชื่นค่ะ สดชื่น สดชื่นนะคะ นี่อีกมุมหนึ่ง นี่อีกมุมหนึ่งของทางร้านนะคะ นี่ก็คือหน้าร้านของพี่แสงค่ะ หน้าร้านของพี่แสงค่ะ ได้เวลาใกล้จะปิดหน้าร้านแล้วนะคะ ตรงนี้ เป็นคนอีสานค่ะ โคราชเป็นคนอีสานค่ะ เป็นคนอีสานเด้อจ้า ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ครับตอนนี้เหรอคะเวลาเท่าไหร่ ตอนนี้บ่ายแล้วค่ะบ่ายโมงนะคะ อีสานบ้านนามาอยู่กรุง แมนแมนค่ะอีสานบ้านนามาอยู่กรุงค่ะเป็นคนโคราชค่ะเลือกสามครับ แสงแสงขอบคุณค่ะคุณกระท่อมพินแคนค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับเลิฟสามนะคะเลิฟสามค่ะ ฝนตกแต่ไม่ตกมากค่ะก็ทำให้อากาศเย็นขึ้นมานิดนึงค่ะ ทำให้อากาศเย็นนิดนึงสดชื่นมาหน่อยนึงค่ะ เนี่ยค่ะ บ้านใครมีเสาไฟฟ้าไหมเอ่ย <chuckles> มีไฟใช้เด้อมีไฟใช้ มีไฟใช้มีไฟใช้หลาย <chuckles> ไม่เห็นฝนตกเลยหยุดแล้ว <chuckles> ตกไม่แรงตกไม่แรงนะคะตกไม่แรงค่ะฝนไม่แรงนะคะ ปอแปะปอแปะค่ะเมื่อกี้มันแรงมากเมื่อกี้มันแรงก็พี่แสงตั้งกล้องไม่ทันค่ะ อ่า บ้านกระท่อมไม่มีครับเอาไม่มีไฟใช่ไหม <laughs> จักเด <chuckles> จักเดเนาะ จักแล้ว <chuckles> ชื่อพ่อผมครับบ่อ88 <chuckles> บอกหวยเหรอต้องแปดเนี่ย <chuckles> วันนี้ใครซื้อหวยก็ขอให้ร่ำให้รวยกันนะคะขอให้ถูกกันนะคะ จะได้มีเงินหมื่นค่ะจะได้มีเงินหมื่นนะคะนี่ค่ะต้นไม้ของพี่แสงที่ปลูกเอาไว้ค่ะ ได้ กินข้าวแซ่บกินข้าวแซ่บบ่ครับแซ่บอีหลีค่ะ <chuckles> แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี นกบินเกาะหลังคาแล้วนกร้องกันแล้วค่ะฝนตก อืม เสียงนกเสียงนก ถ่ายนกถ่ายอะไรให้ดูแล้วค่ะ ฝนหยุดแล้วค่ะ ฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้วค่ะทุกคนฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้ว นกบินเต็มเลยค่ะ นก นกบินเต็มเลย กินมะยมโชว์หน่อยครับกินมะยมโชว์หน่อย มะยมไม่มีอันนี้ไม่ใช่มะยม พี่แสงอายุเท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่แล้วจ้า โตเร็วจริงนะตอนนี้ผมอยู่ที่อเมริกา จริงใจเสมอ Channel สวัสดีค่ะ love สี่แสงแสงสาวโคราชขอบคุณค่ะ อันนี้ไม่ใช่ต้นมะยมนะ อันนี้ต้นตะลิงปิง แต่ไม่ยังไม่ออกลูกเลยค่ะ ยังไม่ออกลูกเลย ยังไม่ออกลูกเลย สวัสดีค่ะพี่ดา ทักทายกันนะคะ ทักทายกันนะคะ ฝนหยุดแล้ว กะว่าจะมาถ่ายฝน กะว่าจะถ่ายฝนนะคะทุกคน ฝนหยุดแล้ว ไข่เจียวหมูสับแผ่นหนึ่งพี่ปิ๊ก สวัสดีค่ะ Hi อันนี้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ Hi สวัสดีจ้า น้องเพชร คุณเพชรมาเหรอ คุณเพชรสวัสดีค่ะ พอดีพี่แสงถือกล้องเข้ามาเลยไม่ได้เห็น สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะในบ้านนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะพี่ดา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องพี่แสงแสงสาวโคราชนะคะ ใครที่ยังอยู่ก็ทักทายกันนะคะ ไหนพี่เพชร แต่ไม่เห็นพี่เพชรเลย แสงไม่เห็นพี่เพชรอ่ะ พี่เพชร พี่เพชรพิมพ์มาหน่อย น้องไม่เห็นอ่ะ น้องไม่เห็นพี่เพชร ของแต่งนะหลายวันกว่าจะขึ้นไลฟ์ ไม่ค่อยมีโอกาสได้ขึ้นไลฟ์ค่ะ ทำงานนะคะ Hello my friend. Hello. Good morning. Good morning. From Thailand ก็เป็น evening นะคะ evening ค่ะ ช่วงบ่ายค่ะ Good อะไรเอ่ย Good by you สวัสดีค่ะ พออยู่ในร้านก็อบอ้าวค่ะ อากาศอบอ้าว อยู่ตรงนี้เย็นหน่อยค่ะ เย็นนิดนึงนะคะ น้องเพชรอยู่บนดาดฟ้า <laughs> กระโดดลงมาค่ะพี่เพชร กระโดดลงมาค่ะพี่เพชร กระโดดลงมาจากดาดฟ้าเลยนะคะ มีนะดาดฟ้าพี่แสงข้างบนค่ะ ข้างบนนะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู มีดาดฟ้าอยู่นะ โอ้ฟ้า นี่ค่ะดาดฟ้าบ้านพี่แสงนะคะ มากระโดดมาพี่เพชรกระโดดมา ดาดฟ้า ทักทายค่ะ ทักทายค่ะ สดชื่นดีอะข้างนอก เมื่อกี้เดินเข้าไปในบ้านรู้สึกว่ามันอึดอัดมาก เพราะว่าไม่มีลมผ่าน ข้างนอกมีลมผ่าน ฝนก็หยุดแล้ว ฝนหยุด ฝนหยุดให้ไลฟ์แล้วค่ะ อันนี้ไม่ยอมออกสักกะทีอะค่ะ ต้นเนี้ย ต้นคล้ายๆใบเหมือนมะยม แต่ว่าเขาคือตะลิงปิงนะคะ เขาคือตะลิงปิงค่ะ พี่แสงปลูกเอาไว้ในกล่องโฟมค่ะ ในกระสอบนะคะ เดี๋ยวหันหน้ามาเจอ จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ให้ดูบรรยากาศด้วยเนาะ ให้ดูบรรยากาศข้างหลังด้วย สดชื่น สดชื่นค่ะ สดชื่น วันนั้นไปถ่ายปีกล้วยค่ะ ไปถ่ายปีกล้วย ตอนนี้ปีกล้วยนะออกแล้วนะคะ ออกเครือใช่ไหมคะ ออกเครือแล้ว อีกหน่อยตรงเนี้ย พี่แสงก็ทำคอนเทนต์ตรงนี้ค่ะ แถวๆเนี้ย จริงใจเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับกำลังใจที่จริงใจเสมอต่อกันนะคะ นี่ค่ะไม่ยอมออกลูกเลยใบเหมือนมะยมน้องเขาบอกว่าพี่แสงกินมะยมโชว์หน่อยมันไม่มีลูกมะยมนะเพราะว่า มันเป็นตะลิงปิงเป็นตะลิงปิงค่ะปลูกเม็ดนะคะไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กิน เมื่อไหร่จะได้กินไม่รู้ Hi Hi สวัสดีจ้าน้องหน่อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แสงมาไลฟ์ช่วงที่ฝนตกนิดหน่อยเนาะอากาศเย็นๆ อากาศเย็นๆก็ อาจจะไม่ถึง30นาทีนะคะเพราะว่าจะไปขายของแล้ว ลูกค้าสั่งของแล้วฝนหยุดแล้วเดี๋ยวส่งของไม่ได้ เดี๋ยวสั่งของไม่ได้เนาะส่งของไม่ได้ ลูกค้า สั่งของมาแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างบ้านน้องหน่อยฝนตกไหมฝนตกไหม สาวอีสานบ้านนาค่ะ น้องหน่อยสาวอีสานบ้านนาคือน้องหน่อยนะคะ ไม่ตกค่ะที่นี่เพิ่งหยุดที่นี่ฝนเพิ่งหยุดค่ะ ตกใส่หัวพี่แสงมายืนตากฝนค่ะ ทักทายกันนะคะ ก็รู้จักกันหมดแล้วเนาะ ก็รู้จักกันหมดแล้วเนาะตรงเนี้ย ต้นไม้ได้น้ำก็สดชื่นเลยเขียวชอบจังเลย อาจจะขึ้นได้แค่20นาทีนะ ขึ้นได้20นาทีค่ะนะคะ ต้องบ๊ายบายแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะเอาไว้ เจอกันคราวหน้าค่ะนะคะ ต้องรีบไปทำหน้าที่หลักของตัวเองก่อนค่ะตอนนี้ต้องไปส่งข้าวเนาะ ไปทำอาหารให้ลูกค้าก่อนเดี๋ยวลูกค้ารอนานบ๊ายบายค่ะ
มีไลฟ์ด้วย
<chuckles> ไลฟ์ <chuckles>